แมงทับภู ชาแนลนะฮะ เราวันนี้ก็มาดูบ้านแมงทับภูกันนะฮะ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับผม กะว่าวันนี้จะหมดวันไปแล้วนะครับ เหลือไม่กี่ชั่วโมงก็ทุ่มหนึ่งแล้วก็จะได้พักผ่อนกันนะฮะเนาะ ไปดูกันเลยนะครับผม ด้านหน้านี่ครับ FC อ๋อ นี่นะครับเนาะ ข้างนอกนี่ครับผม ฉาบปูนฉาบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเนาะ ไม่เห็นเลยนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม วันนี้นะฮะ ถึงนี้ได้นี้แล้วนะฮะเนาะ อันนี้ด้านหน้านะครับ เหลือติดประตูนะครับ ประตู แล้วก็ทาสีนะฮะ ข้างบนนี่ฮะเนาะ นี่นะฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็มาด้านข้างนะ FC นี่นะฮะ ด้านข้างนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับผม ไป ไม่รู้ใครเดินมา <laughs> ยังนะฮะ โอ้ นี่ครับผมเนาะ ก็เสร็จแล้ว ด้านหลัง แล้วก็มีขุดหลุมถึงนี่นะ ได้แค่นี้นะครับ โอ้ เหนื่อยนะฮะ ไม่ไหวแล้วนะฮะเนาะ แต่ช่วยไปอยู่ฮะเนาะ นะฮะ ก็ด้านนี่ประตู ติดประตูไปแล้วนะฮะเนาะ นี่ฮะ มาด้านข้างนะครับผม นี่นะครับเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเนาะ เหลือแต่ฉาบนะครับ ฉาบ เหลือฉาบนะฮะ ลงผนังนะครับผม เราไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างในบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะ ถึงยังไงเป็นยังไงบ้างนะฮะเนาะ มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ มีอะไรเนาะ เราไปดูข้างในกัน โอ้ว่ะ นี่ฮะ นี่นะครับผมก็เริ่มจากนะครับ เดี๋ยวดูประตูห้องน้ำกันนะฮะ FC ว้าวมาดูห้องน้ำนะฮะ FC เนาะ นี่ครับ ได้อยู่นะฮะ นี่ฮะ นี่ ก็ถึงนี้นะฮะเนาะ โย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 ่มืดนิดนึงนะฮะ FC มาเราอยู่ข้างในนะครับเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ จะออกมาข้างหน้า ทำเป็นเสียงได้ดีนะฮะเนาะ มีปลั๊กไฟด้วย FC นะฮะ ไปข้างนอกนะฮะ FC ก็ดูภายในนะครับเข้ามาดูภายในว่าเป็นยังไง นะครับหมายไปถึงไหนแล้วอัปเดตบ้านแมงทับภูแต่ละวันนะฮะเนาะว่าถึงไหนแล้วนะฮะเนาะ นี่นะฮะ ก็ยังมีโครงเหล็ก นะฮะนะ ตอนนี้ช่างก็ไปเช็ค ดูรถอยู่นะฮะเนาะยังไม่ได้กลับมา น่าจะรถอาจจะเสียนะครับผมแล้วก็ ช่างไปเช็คดูรถว่าข้างในมันเกิดสาเหตุอะไรบ้างกับรถกระบะนะฮะเนาะของช่างตั้มนะฮะเนาะ ก็ วันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเนาะน่าจะมีแค่นี้นะฮะเนาะ วันนี้ลุงหวางกับช่างตั้มไป เช็ครถนะฮะเนาะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงนะฮะเนาะ นะฮะ ก็ประมาณสัก ช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงมั้งฮะ ก็ช่างตั้มก็ออกไปกับลุงหวางไปเช็ครถนะฮะเนาะ ตามที่เห็นในไลฟ์สดของช่างตั้มนะฮะ นะฮะ นะครับ ครับผม แล้วก็ นะครับช่วยบางทีก็ช่วยเล็กๆน้อยๆนะฮะเนาะ FC เนาะ ผมอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านก่อสร้างเท่าไหร่และการสร้างบ้านเท่าไหร่นะฮะ FC นี่นะฮะ นี่นะครับผม ก็ถึงนี่แล้วฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเนาะ หลุมเยอะ หลุมลึกอยู่นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ FC เนาะ เราก็ต้องขุดเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะให้มันลึกกว่านี้ เพื่อจะใส่วงซีเมนต์นะครับ หลายท่ออยู่นะฮะ ไม่รู้กี่ท่อเหมือนกันนะฮะ FC เนาะ นะ ลองขุดนะ เปิด ได้ไหม อันนี้เขากันไว้เนี่ย ช่าง เสียบไว้ เสียบ เสียบ เสียบนะฮะ ได้ไหม ได้ไหมฮะ ได้ไหม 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 ได้ไหมนะฮะเนาะ นี่นะฮะ เราก็จะพา FC มาดูอีกรอบหนึ่งเพื่อแบบอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ FC เนาะ แต่ละของแต่ละวันนะครับว่าถึงไหนแล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่ที่ทำนะฮะ บ้านนะครับเนาะ นี่นะฮะ อันนี้ด้านหลังนะฮะ ผมจะย้ำอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งว่าไปถึงไหนแล้วยังไงนะเนาะฮะเนาะ นี่นะครับผม นี่ฮะ ผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นในตัวผมนะฮะ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดและตั้งใจทำงานนะครับเนาะ นี่นะครับ อ๋อ อยู่ด้านหน้านะครับผมเนาะ โอเคนะฮะเนาะ นี่นะฮะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แมงทับภู ชาแนลครับผม